ความสัมพันธ์ แอฟ ตี๋สำหรับเรื่องราวของแอฟ ทักษอรและตี๋ ธนพลสำหรับความสัมพันธ์ล่าสุด สถานะชัดเจนแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับเรื่องราวก็จะเป็นของแอฟ ทักษอรคนแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองเนื้อหอมมากๆสำหรับสาวแอฟเชื่อว่าหลายคนนั้นก็คงรู้จักเธอคนนี้กันเป็นอย่างดี เพราะว่าเธอนั้นได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีผลงานดังๆอยู่มากมายค่ะ ซึ่งหลายคนนั้นกำลังจับตามองในเรื่องความรักของเธอเป็นอย่างมาก เพราะว่าเธอนั้นก็โสดมานานแล้ว และที่สำคัญก็มีหนุ่มๆมากมายที่เป็นข่าวจิ้นด้วย อย่างพระเอกหนุ่มรุ่นน้องคนนี้ ตี๋ ธนพล เขาคนนี้ได้ประกาศชัดเลยค่ะว่าสาวในสเปคของเขาก็คือแอฟ ทักษอร ที่ทำให้หลายคนนั้นจิ้นคู่นี้ไม่ไหวเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนุ่มตี๋นั้นเขาเป็นพระเอกดาวรุ่งที่มากความสามารถสุดๆ และมีแฟนคลับมากมายในเรื่องของการแสดงของเขานั้นก็ไม่ธรรมดาค่ะ และสำหรับเรื่องราวความจิ้นของเขาและสาวแอฟนั้นก็ต้องบอกเลยว่ามีโมเมนต์ให้ได้ติดตามกันอย่างมากมาย ล่าสุดก็มีเรื่องราวสุดฟินที่หลายคนนั้นแอบเห็นเคมีของทั้งคู่ที่ได้ร่วมงานกันว่าเข้ากันได้ดีมากๆค่ะ ซึ่งล่าสุดที่ผ่านมานั้นหนุ่มตี๋ก็เพิ่งออกมาเผยคลิปฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุ 28 ปี พร้อมกับครอบครัว และยังได้อวดเค้กจากพี่น้องคนบันเทิงและแฟนคลับที่มาร่วมอวยพร แต่ก็ต้องบอกเลยว่าความพิเศษของวันคล้ายวันเกิดในปีนี้ก็คือเค้กที่เขาได้ออกมาอวดค่ะ เพราะเป็นหนึ่งในนั้นมีเค้กของสาวแอฟอยู่ร่วมด้วย งานนี้ก็ต้องบอกว่าดูเหมือนจะถูกใจหนุ่มตี๋สุดๆเลยล่ะค่ะ และยังบอกอีกว่าจะกินไม่แบ่งใครเลยทีเดียว ซึ่งทำเอาแฟนๆนั้นเข้ามาแซวกันอย่างสนั่นเลยค่ะ